สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับช่องสีชาเลสไตน์มอครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่อง Mystery Box นะฮะ Series 1 ของ Binance NFT นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ใช่กล่องของผมนะครับ เป็นกล่องของอาจารย์ที่สอนคริปโตเคอเรนซีผมคนแรกนะฮะ ซึ่งเขาก็ซื้อมาในราคาที่แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่ากันก่อนนะฮะว่าเจ้า Mystery Box เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะหน้า Binance นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ฮะหน้า Binance NFT นะครับนี่ฮะ Market เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่มีผลงานศิลปะให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีแถบข้างบนนะฮะตรงนี้ Marketplace กับ Mystery Box นะฮะหรือว่ากล่องปริศนา คลิกเข้าไปปุ๊บก็เรียบร้อยฮะสิ้นสุดเรียบร้อยฮะก็เราก็ต้องไปหาซื้อใน Marketplace นะฮะซึ่งก็เข้าไปตรงนี้ฮะ Mystery Box นะครับ นี่ก็จะมีเกี่ยวกับ Mystery Box ทั้งหมด ลงขายอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งกล่อง Mystery Box เนี่ย ตอนที่เปิดขายมันก็ประมาณ 20 USDT นะฮะ ตอนนี้ก็มีคนตั้งราคากันนะฮะ อย่างคนนี้นะฮะอู้39.99 นี่ขายเลยป่ะขายเลยว่ะ เราทันป่ะ ลองซื้อ ไม่เป็นไรฮะ 40 เหรียญ ผมว่าต้องมีราคาถูกเรื่อยๆฮะ เนี่ยฮะ156เนี่ยอันนี้ 40 เหรียญ USDT นะฮะ แล้วก็มีเนี่ยเยอะแยะ 54 57 70 นะครับ ซึ่งกล่องที่ผมจะมาเปิดเนี่ยเป็นของอาจารย์นะฮะคริปโตเคอเรนซีคนแรกนะฮะ นั่นก็คือคุณเอกนะครับนะ ก็ซื้อมาหลังจากเปิดไปตอนเช้านะ ก็คือกล่องมันให้ขายเปิดขายตอนทุ่มหนึ่งของวันที่ 24 แต่คุณเอกก็ตื่นเช้ามาเห็นกล่องกำลังขายลงขายกันเยอะแยะนะเขาก็อยากได้ฮะ จัดไปฮะ2กล่อง กล่องละ 88 ป่ะ ใช่ 88 USDT นะฮะ2กล่องก็เกือบ 5,000 กว่านะฮะใจปั้มนะดูฮะ เดี๋ยวเราไปดูฮะเขาส่งคลิปเปิดกล่องมาให้ผมนะฮะนะครับ ก็ตอนนี้กำลังดูอยู่ฮะนะสองแพ็คที่ซื้อมา2กล่องเนาะเปิดเข้าไปนะครับ ตอนนี้กำลังหาอยู่นะฮะ <laughs> คุณเอกก็กำลังหาอยู่ฮะว่าจะเปิดยังไงนะฮะกล่องนี่อันนี้ก็เป็นการตั้งราคานะฮะตั้งราคาขาย ยังไงฮะยังหาไม่เจอนะฮะ หาไม่เจอ ลองคลิกดิ นี่ฮะ Open ฮะ มาแล้วครับ เลือก Open ได้ฮะ1กล่องหรือ2กล่องกดเปิด มาแล้วครับ ชวง นี่ เป็นเมกา คอนโน U9 นะฮะ เนี่ยเป็นรูปเหมือนกันดั้มยูนิคอร์นนะอะไรเงี้ยนะครับ กันดั้มยูนิคอร์นนี่หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ฮะ โอเคเห็นไหมฮะเปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนฮะว่าในกล่องมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับมันเปิดออกมามันจะสุ่มออกมาเนี่ยประมาณ โหเยอะนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังมีหน้า2เลยนะฮะ10 11 12 13 14ทั้งหมด14ตัวนะครับ ก็นี่ฮะจำนวนที่ออกนะฮะ Black BNB โห Salary Man Salary Man นะฮะจะมี นี่อันดับ SR นะฮะ น่าจะเป็น super rare เหรอไม่รู้นะฮะ ก็ ราคาไม่ความมั่นใจที่จะออกนะเปอร์เซ็นต์ก็ 4.1 นะฮะส่วนอันที่คุณเอกเปิดได้คืออันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 ลำดับที่ 7 นะฮะนี่ฮะเมกา คอโน U9 ดูอ่านถูกเปล่านะฮะ ความมันจะเป็นก็ 7.82 นะฮะ 7.82 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าในตลาดมันจะ ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะเราก็มาดูตัวที่คุณเอกเปิดได้นะฮะ ก็นี่นะฮะ เมกาคอโน U9 นะฮะอ่านผิดยังไงก็ขอประทานอภัย ตอนนี้ราคาถูกสุดนะครับที่ตั้งขายอยู่ก็ นี่ฮะ น่าจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวผมขอดูจากต่ำไปสูง นี่ จากสูงไปต่ำ100ประมาณนี้ฮะเนี่ย 3.5 BNB โห 40,000 กว่าเลยมั้งเนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้ 20 BNB อุ้ย บ้าไปแล้วนะฮะ อันนี้ฮะ81 USDT นะครับอันนี้300นะฮะราคาก็ตามความพอใจของเจ้าของนะฮะที่เปิดได้มานะครับ นี่ฮะ เพียบ ราคาขั้นต่ำก็อยู่ประมาณสัก100 USDT นะ ผมว่าตัวที่เป็น80 81เนี่ยน่าจะขายออกไปแล้วนะฮะ เนี่ยโอ้โหบางคนตั้งกันแบบว่า มันก็น่าจะมีความแรนะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะฮะในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้กล่อง แล้วก็ อยากได้กล่องแล้วก็นี่ฮะ อันนี้คือตัวที่แพงสุดนะฮะ ตัวที่แรที่สุดที่หายากสุด เดี๋ยวผมลอง search ดูดิตัวเนี้ย BLACK BNB ซาลา ลา RYMAN มา MAN นี่ไงโหเยอะอยู่เนี่ย โห แพงเหมือนกันนะฮะ <laughs> ถูกสุดก็คือ 1,700 1,700 โห USDT นะฮะ อันนี้ขายที่ 3.3 BNB 8 BNB นี่ก็ ตอนนี้ BNB เท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ BNB มันราคาอยู่ที่ ไปที่ตลาดก่อนนะฮะ ตลาด ไปตลาดไง ไม่เป็นไร นะฮะก็ประมาณนี้ เนี่ยราคานะฮะลองดูกันเอานะฮะ สำหรับตัวที่หายากที่สุด โอกาสสุ่มน้อยที่สุดนะครับ ส่วนใครที่จะอยากได้กล่อง ก็ นี่ฮะ ต่ำสุดตอนนี้ 40 USDT นะครับ 40 USDT นะครับ แล้วก็ 35 53 ก็พวกนี้อาจจะไม่เหลือนะฮะ อาจจะไม่เหลือ นะฮะ มีบิดด้วยนะฮะอันเนี้ยผมบิด นี่ โอ้โหนี้บิดถูกมากเลยนะฮะผมลองเสนอราคาไปดูนะฮะ หนึ่ง เสนอราคาไป เผื่อฟุก <laughs> ไม่รู้นะครับเผื่อฟุก นะก็จบฮะประมาณนี้ฮะสำหรับ Binance B นะ Binance NFT นะฮะ Mystery Box Series 1 นะครับซึ่ง อะไรเนี่ย คนที่มา featuring กับ Binance ก็คือ tokidoki ใช่ไหมเนี่ยอ่านถูกก็ไม่รู้นะฮะภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็อาจจะเจอกัน รอบ 2สำหรับ Mystery Box นะฮะถ้าเรากดทันนะครับรอดูกันว่า Binance จะไปโคกับใครนะฮะศิลปินท่านไหน ตอนนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพบใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย